สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านกลับมาพบกับรายการรอบรู้กับมสธกันอีกเช่นเคยนะคะ ปัจจุบันนี้ค่ะเป็นยุคของสังคมข้อมูลข่าวสารที่มีการเปลี่ยนแปลงกันอยู่ตลอดเวลา ทั้งในด้านการเมือง เศรษฐกิจและสังคม ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะคะ แน่นอนว่าส่งผลต่อการบริหารองค์การให้ยั่งยืนค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยถึงตำราที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งค่ะ ที่มีชื่อว่าวิถีใหม่การบริหารยุทธศาสตร์สู่ความได้เปรียบในการแข่งขันอย่างยั่งยืนค่ะ และวิทยากรในวันนี้นะคะ ท่านก็เป็นรองศาสตราจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ท่านก็คือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสน่ห์จุ้ยโตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาชวนอาจารย์พูดคุยถึงตำราเล่มที่ เก้า ของอาจารย์แล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นเล่มที่น่าสนใจมากๆเลย แต่ก่อนอื่นอยากจะทราบว่าตำราเล่มนี้ค่ะ มีความแตกต่างจากหนังสือเล่มอื่นๆในท้องตลาดยังไงบ้างคะ
ก็จะเป็นตำราที่เกิดจากการวิเคราะห์และก็สังเคราะห์นะครับของงานวิชาการนะครับ
ค่ะ
ที่เราเรียกว่าเรื่องของการบริหารยุทธศาสตร์
อืม
นะเราทำวิจัยประมาณสักเก้าเรื่องด้วยกัน
โอ้ค่ะ
นะครับ แล้วก็สังเคราะห์ออกมานะครับเป็นตำรา
ค่ะ
และประการที่สองนะครับที่มีความแตกต่างก็คือจะมีกรณีตัวอย่างนะครับ ที่เราเรียกว่า case study
ค่ะ
หรือกรณีศึกษาการจัดทำแผนยุทธศาสตร์นะครับของ สี่หน่วยงาน
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นความแตกต่างนะครับในเชิงของเนื้อหาที่ได้มีการสังเคราะห์
ค่ะ
และก็กรณีศึกษาครับ
ค่ะ ก็คือมีการวิจัยกันก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็จะ
ใช่ครับ
มาเกิดเป็นเป็นตำราเล่มต่างต่างๆเหล่านี้
ใช่ครับ ใช่ เพราะฉะนั้นในส่วนของตำราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในส่วนต้นๆเนี่ยดูจากชื่อก่อนนะครับ
ค่ะ
ชื่อเราเรียกว่าวิถีใหม่การบริหารยุทธศาสตร์สู่ความได้เปรียบในการแข่งขันอย่างยั่งยืนนะครับ
ค่ะ
ชื่ออาจจะยาวไปสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าประเด็นที่สำคัญก็คือเรื่องของการบริหารยุทธศาสตร์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับในปัจจุบัน
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องการบริหารยุทธศาสตร์ในเชิงของการบริหารจัดการเนี่ยกระแสในปัจจุบันถือว่าเรื่องนี้คือหัวใจสำคัญ
ค่ะ
องค์การใดนะครับไม่มีการบริหารยุทธศาสตร์เนี่ยยากที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ทีนี้ประการที่สองเนี่ยบางทีมียุทธศาสตร์เหมือนเหมือนกัน
ค่ะ
ใครมียุทธศาสตร์ที่ดีกว่าคนนั้นย่อมได้เปรียบในการแข่งขัน
ค่ะ
เพราะเราก็เติมคำว่าได้เปรียบในการแข่งขันนะครับ
อืม
และขมวดท้ายคำว่ายั่งยืนนะมันยั่งยืนเนี่ยหัวใจที่สำคัญก็คือบริหารจัดการ อีกประการหนึ่งเราก็เรียกว่าเรื่องของทุนมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะลงทุนมนุษย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็ถือว่าได้เปรียบในการแข่งขันในระยะยาว ที่เขาเรียกว่าต่อเนื่องตลอดไปนะครับ เพราะฉะนั้นชื่อตำราเราก็เลยใช้คำว่า วิถีใหม่การบริหารยุทธศาสตร์สู่ความได้เปรียบในการแข่งขันอย่างยั่งยืนครับ
ค่ะโอ้ชื่อนี้อาจจะยาวนิดนึงแต่ว่าครอบคลุมนะคะในเรื่องของการบริหารจัดการองค์การเลย
ใช่ครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้กระบวนการในการจัดการนะคะอาจารย์มีอะไรบ้างคะที่น่าสนใจ
ทีนี้กระบวนการในการจัดการเนี่ยเราเอาเอาเรื่องการบริหารยุทธศาสตร์
ค่ะ
ยุทธศาสตร์เนี่ยก็จะมีทั้งหมดเนี่ยสี่โมเดลหรือสี่ขั้นตอนนะครับหนึ่งเราก็เรียกว่าการวิเคราะห์สถานการณ์
อืม ค่ะ
สองก็คือการกำหนดกลยุทธ์ สามก็คือการดำเนินกลยุทธ์และสี่ก็คือการประเมินกลยุทธ์นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นโมเดลนะของการบริหารยุทธศาสตร์
ค่ะ อืม
คราวนี้จากโมเดลของการบริหารยุทธศาสตร์นะครับในสี่ประการเนี่ย เราก็ได้มีการสังเคราะห์นะครับที่เราเรียกว่าทำการวิจัย
ค่ะ
นะจากเดิมเนี่ยมันเป็นทฤษฎีนะครับที่เราเรียกว่าบริหารยุทธศาสตร์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับทีนี้เราก็ไปทำการวิจัยนะครับว่าเราจะทำบริหารยุทธศาสตร์ให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไรนะครับโดยเน้นในเรื่องของแผนยุทธศาสตร์
อืม ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแผนยุทธศาสตร์เนี่ยเราจะต้องดำเนินการคราวนี้โมเดลที่ใช้เนี่ยเราใช้คำว่าโมเดล Learning and Workshop
ค่ะ
ก็คือการเรียนรู้และก็ประชุมเชิงปฏิบัติการ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะทำแผนยุทธศาสตร์ให้ประสบความสำเร็จเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าหนึ่งก็คือทำเองนะครับในแต่ละหน่วยงาน
ค่ะ
นี่พอทำเองปั๊บไม่มีใครบอกได้ว่า อันไหนถูกอันไหนผิด
อืมใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราได้ยินครับว่าวิสัยทัศน์พันธกิจกลยุทธ์อันนี้มันถูกหรือผิดหรือมันสอดคล้องต่อหลักวิชามากน้อยเพียงใดนะครับ
อืม ค่ะ
มันก็เลยเกิดโมเดลที่สองนะโมเดลที่สองเนี่ยเขาเรียกว่าจ้างที่ปรึกษา
อ๋อมีพิมีที่ปรึกษามาคอยดูให้
อ่ามีที่ปรึกษาที่ปรึกษาแปลว่า consult เพราะฉะนั้นในหลายแห่งเนี่ยก็ไปจ้างที่ปรึกษา
ค่ะ
ปรากฏที่ปรึกษาเนี่ยทำยุทธศาสตร์ทำแผนไว้อย่างดีเยี่ยมนะครับแต่ไร้การมีส่วนร่วมของบุคลากร
อืม อ๋อค่ะ
นะครับ มสธเรานะครับโดยตัวผมเองเนี่ยไปทำวิจัยเนี่ยเราใช้โมเดลที่สาม
ค่ะ
โมเดลที่สามก็คือใช้คนในร่วมกับที่ปรึกษา
อ๋อมีการร่วมกันทั้งสองฝ่ายเลย
ทั้งสองฝ่ายนะครับเช่นนะครับให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดทำอย่างเงี้ยนะคนในก็แปลว่ามีการตั้งคณะทำงาน
ค่ะ อืม อื
และก็ใช้ที่ปรึกษาที่ปรึกษาก็คือเนี่ยของมสธเราเป็น
ม
consult นะครับในการที่จะทำแผนยุทธศาสตร์
ค่ะ
นะให้กับหน่วยงานนะครับเพราะนั้นโมเดลที่เราค้นพบเนี่ยก็คือโมเดลที่สามนะครับก็คือใช้ส่วนร่วมระหว่างคนในองค์การ
ค่ะ
ที่จะต้องทำแผนยุทธศาสตร์บวกกับที่ปรึกษานะครับเพื่อที่จะให้คำแนะนำนะครับที่เขาเรียกมีส่วนร่วมและกระบวนการที่ถือว่าแตกต่างจากที่อื่นเลยก็คือใช้คำว่า
ค่ะ อืม
learning and workshop ก็คือเรียนรู้และประชุมเชิงปฏิบัติการ
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราทำแผนยุทธศาสตร์กันเนี่ยนะครับก็จะมีการบรรยาย
อื
พอบรรยายเสร็จเรียบร้อยนะก็ถือว่าอ่ะที่เหลือก็ไปทำเองนะครับ
ม ค่ะ
ทีนี้พอบรรยายหรือฝึกอบรมไปทำเองมันจะขาดช่วงนะครับ ที่เขาเรียกว่าบรรยายเนี่ยใช้ตุ๊กตาลอย
ค่ะ
แต่เวลาปฏิบัติเนี่ยเป็นเรื่องของจริงนะครับ ไม่สามารถประยุกต์ได้
อืม
เพราะเราก็เลยใช้ integrate บูรณาการว่า learning ก็คือให้ความรู้
ค่ะ
เพราะนั้นพอให้ความรู้นะครับ เช่นเราให้ความรู้เรื่อง SWOT อย่างเงี้ย
อืม
พอให้ความรู้เรื่อง SWOT ปั๊บประมาณสักหนึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นทำ SWOT จริง
อ๋อ ฝึกปฏิบัติเลย
ฝึกปฏิบัติจริงนะครับ
ค่ะ
ใช่ไม่ใช่อย่างไรนะครับ ไม่ใช่อบรมแล้วอ้าวกลับไปทำกันเองอะไรไม่ใช่นะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะใช้ step ทั้งหมดเนี่ยประมาณสักเจ็ดองค์ประกอบ
อืม
ที่เขาเรียกว่า template ของแผนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะถ้าใครสนใจนะครับจะอยู่ในตำราวิถีใหม่การบริหารยุทธศาสตร์
ค่ะ
สู่ความได้เปรียบในการแข่งขันนะครับ เพราะฉะนั้นใน
ค่ะ
template ที่กำหนดไว้ก็หนึ่งเนี่ยจะมีเรื่องของ SWOT analysis การวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและก็สิ่งคุกคาม
อื ม ค่ะ ค่ะ
อีกประการหนึ่งอันนี้โดดเด่นมากๆก็คือเรื่องของ vision นะครับวิสัยทัศน์
อืมวิสัยทัศน์ค่ะ
นะครับในตำราเนี่ยเราบอกว่าถ้าจะเขียนวิสัยทัศน์เนี่ยเรามี formula มีสูตร
อืม
นะฮะ
มีสูตร
มีสูตรนะ
มีสูตรวิธีการเขียนอย่างงี้ด้วยค่ะ
อ่ามีสูตรวิธีการเขียนนะครับว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ขององค์การนะครับตัวอย่างเช่นเราบอกว่า
ค่ะ อืม
V เท่ากับ E บวก M บวก ซี วี
ค่ะ
V เราก็เรียก vision
ค่ะ
E ก็คือ expectation นะครับก็คือความคาดหวังว่าองค์การจะเป็นอะไรในอนาคต
อืม อ๋อ
บวก M M ก็คือ mission mission แปลว่าพันธกิจ
ค่ะ
ต่อไปก็บวก ซี วี ซี วี ก็คือ core value นะเราก็ยกตัวอย่างนะครับ
อืม
ถ้าท่านเขียนในลักษณะนี้นะครับ มีองค์ประกอบครบนี่ก็ถือว่าเป็นวิสัยทัศน์
อ๋อ
ตัวอย่างเช่นนะครับ เป็นสายการบินชั้นนำของโลก
ค่ะ
บริการที่ดีเลิศด้วยวิถีไทย
อืม
นะนี่ก็เรียกวิสัยทัศน์ทีนี้เราวิเคราะห์องค์ประกอบ E ก็คือชั้นนำของโลก
ชั้นนำของโลกค่ะ
M ก็คือสายการบินนะ <coughs> ซี วี ก็คือ core value core value ก็คือมีบริการที่ดีเลิศ อันนี้ ซี วี หนึ่ง
ค่ะ
แต่ ซี วี สอง ก็คือวิถีไทย
อ๋อ
นะครับ อันนี้ก็คือเราทำวิจัย เพราะฉะนั้นวิจัยวิสัยทัศน์ประมาณ ห้าร้อย วิสัยทัศน์ เราก็เลยเกิดเป็นโมเดลนะครับ
อืม
ที่เขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
formula เป็นสูตร เพราะฉะนั้นงานตำรานะครับที่จากเอกสารการสอนเนี่ยก็คือเรามีการสังเคราะห์ <coughs> จากงานวิจัย แล้วก็มานำเสนอนะครับคราวนี้นำเสนอให้ง่ายแล้วก็เป็นตัวอย่างนะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นสูตรแห่งความสำเร็จนะครับ เป็น formula ครับ
ค่ะ อ๋อ เราก็จะมีสูตรความสำเร็จให้ด้วยนะคะว่า การที่จะกำหนดวิสัยทัศน์หรือพันธกิจยังไงที่จะเหมาะสมต่อองค์กรใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ เพราะฉะนั้นอาจจะมีเมื่อกี้หนึ่งก็คือสูตรเรื่อง
ค่ะ
SWOT
ค่ะ
สองสูตรเรื่องของ vision
อืม
สามสูตรเรื่องของ mission นะครับ mission ก็คือพันธกิจ
ค่ะ ภารกิจ
เพราะฉะนั้นพันธกิจเราบอกว่า M M เป็น mission นะเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง บวก เอ็ม สาม บวกไปเรื่อยๆจนถึง เอ็ม เอ็น นะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าใครเรียนคณิตศาสตร์ก็แปลว่าก็คือพันธกิจถ้ามีสี่อย่างแล้วก็ เอ็ม หนึ่ง ถึง เอ็ม สี่
อ๋อค่ะ
นะตัวอย่างเช่นนะครับป้องกันเยียวยารักษาฟื้นฟูก็แปลว่าอันนี้เป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ค่ะ
M ก็เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง ก็คือป้องกัน
อืม
เอ็ม สอง ก็ป้องกันแล้วก็เยียวยา
ค่ะ
เอ็ม สาม ก็รักษา เอ็ม สี่ ก็ฟื้นฟู
อืม ค่ะ
นะหรือถ้า apply ไปของมหาวิทยาลัยนะ เอ็ม หนึ่ง ก็เรื่องสอน เอ็ม
ค่ะ
สอง เรื่องวิจัย เอ็ม สามเรื่องบริการวิชาการแก่สังคม
อืม ค่ะ
เอ็ม สี่ ก็ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม
จะทำอืม
อันนี้เราก็เรียกว่าเพราะนั้นเราก็ใส่สูตรเลย M เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง บวก เอ็ม สาม บวกไปได้ถึง เอ็ม เอ็น ครับ
ค่ะ ก็คือมีครบอะไรก็เราก็มีการมีสมการในการตั้งค่า
ใช่ครับใช่
ค่ะ ก็มีสูตรที่จะสามารถเรียนรู้ได้ในหนังสือเล่มนี้เลย
ใช่ครับใช่
ค่ะ แล้วอย่างนี้มีวิธีการอื่นอีกไหมคะอาจารย์ พอเมื่อเราตั้ง เอ่อ พันธกิจวิสัยทัศน์อะไรเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ครับ
แล้วเราจะดำเนินการต่อยังไงบ้าง
คราวนี้ในในเนื้อหาเนี่ยเราใส่ไว้ครบชุดนะครับในบทแรกเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องบริหารยุทธศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
พอบทถัดๆไปเนี่ยจะมีเรื่องวิสัยทัศน์และพันธกิจ
อืม
จะมีเรื่องของการจัดองค์การนะครับอันนี้เราก็บอกว่าวิสัยทัศน์เปลี่ยนนะครับกลยุทธ์เปลี่ยนเนี่ยการจัดองค์การต้องเปลี่ยน
ค่ะ อืม
นะเราจะได้ยินสูตรแห่งความสำเร็จว่าเรื่องของการจัดองค์การเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของ
ค่ะ
เอส บี ยู
เอส บียู
เขาเรียกหน่วยธุรกิจกลยุทธ์
ค่ะ
นะอันนี้เราก็จะเสนอไว้นะครับว่าถ้าใครไม่ทำหน่วยธุรกิจกลยุทธ์เนี่ยยากที่จะประสบความสำเร็จนะครับ
อืม ค่ะ
เราก็ไปวิจัยกันของบขส
ค่ะ
บขสเนี่ยนะครับเราเรียกว่าทำเกี่ยวกับเรื่องทัวร์นะบริษัท
อืม บริษัททัวร์ขนส่งค่ะ
ขนส่งจำกัดนะครับวันนี้ทำทัวร์เนี่ยก็จะมีภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกคราวนี้ถ้าเราแบ่งเป็น เอส บี ยู แต่ละส่วนละส่วนละคิดต้นทุนกำไรนะเราจะเห็นว่าสายตะวันตะวันออกเนี่ย
อืม ค่ะ
คนไม่ค่อยมีใช้บริการตอนนี้มีรถตู้ไปแล้วอะไรทำนองนี้นะครับ
อ๋อ เป็นรถตู้แทนค่ะ
นี่ถ้าคิดแบบนี้ปั๊บเนี่ยผู้บริหารเนี่ยจะต้องมีการบริหารยุทธศาสตร์คิดยุทธศาสตร์ใหม่ๆจะให้อยู่รอด
อืม ค่ะ
นะครับในขณะเดียวกันสายใต้สายเหนือบางสายอาจจะกำไรอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นอันนี้เราเสนอไว้ในเรื่องของการจัดองค์การเพื่อสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณจัดแบบตามหน้าที่เดิมเนี่ยไม่มีใครสนใจลูกค้านะครับ
อืม ค่ะ
ต่างคนต่างทำถ้าเป็นบริษัทก็เรียกฝ่ายขายฝ่ายผลิตฝ่ายตลาดอ่ะแล้วใครสนใจลูกค้า
ใช
นะค่รับตอนนี้เนี่ยได้ยินนะครับว่าหน่วยงานใดถ้าไม่จัดโครงสร้างที่เขาเรียกว่า ซี อาร์ เอ็ม นะครับก็คือบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้า
ค่ะ อืม
หรือเราเรียกว่าลูกค้าสัมพันธ์นะจะได้ยินนะครับว่าเออถ้ามีในส่วนนี้เนี่ยมันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยพึงพอใจ
สัมพันธ์ค่ะ ค่ะ
ซื้อซ้ำซื้ออีกบอกต่อ
มีความจงรักภักดีต่อสินค้า
มีความจงรักภักดี โอ้โห อันนี้ถือว่าว่าสุดยอดนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือเราใส่ไว้ในเรื่องของการจัดองค์การเพื่อสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันครับ
ค่ะ ก็คือเราก็ต้องมีกลยุทธ์ใหม่ๆนะคะ เพื่อจูงใจให้ลูกค้าซื้อสินค้าของเราซ้ำอีก เพื่อประสบความสำเร็จ แล้วก็มียอดกำไรที่เพิ่มขึ้น
ถูกครับ
ค่ะ แล้วก็มีความยั่งยืน
ใช่ คราวนี้กลยุทธ์ใหม่ๆเนี่ยเราจะต้องเติมในเรื่องของการบริหารสมรรถนะทรัพยากรมนุษย์
ค่ะ
ก็แปลว่าบางทีเนี่ยมันก็คิดแบบเดิมๆ
ค่ะ
กลยุทธ์เดิม กลยุทธ์เดิมนะครับ เราเติมไว้ว่ากลยุทธ์ใหม่ๆเนี่ยใครจะคิดล่ะครับ
อืม
ถ้าไม่ใช่ผู้บริหาร ถ้าไม่ใช่บุคลากร
อืม ค่ะ
เพราะนั้นเราใช้คำว่าวิถีใหม่การบริหารสมรรถนะบุคลากรสู่ความได้เปรียบในการแข่งขัน
ค่ะ
เพราะนั้นแปลว่าคุณต้องนำแนวคิดเรื่องสมรรถนะเข้ามาใช้
อื
เราก็ใส่เป็นฟอร์มูล่าไว้นะครับ
ม ค่ะ
เพราะนั้นสมรรถนะเนี่ยถ้าเป็นสมรรถนะหลักเราก็ใส่เป็น core competency เขาเรียก ซี ซี หนึ่ง
ซี ซี หนึ่ง
อ่าคราวนี้สมรรถนะหลักเนี่ยมีทั้งหมด
ค่ะ
ห้า สมรรถนะเราก็ใส่ ซี ซี หนึ่ง ก็คือจิตสำนึกบริการ
อื
ซี ซีสอง
ม
การทำงานมุ่งผลสำเร็จ ซี ซี สาม การทำงานเป็นทีม
ค่ะ
ซี ซี สี่ ใฝ่เรียนรู้
อืม
ซี ซี ห้า ก็จริยธรรมนะครับอันนี้เราก็เรียกว่า
ค่ะ
core competency คราวนี้ต่อไปสมรรถนะมันมีสมรรถนะกลุ่มงาน
ค่ะ
นะกลุ่มงานผลิตกลุ่มงานขายกลุ่มงานตลาดนะครับ
ค่ะ
หรืออีกอันหนึ่งสมรรถนะเฉพาะตำแหน่ง
อืม
เราก็เรียกว่าเป็นที ซี
ค่ะ
กับอีกอันหนึ่งสมรรถนะผู้บริหารนะครับ เราก็เรียกว่า พี ซี
ค่ะ
นะอันนี้ถ้าเราเอาไปใช้นะครับเป็นงานสังเคราะห์แล้วเรามีการวิจัย สมรรถนะผู้บริหารมืออาชีพต้องมีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ
ค่ะ
และเป็นสิ่งใหม่ที่หลายหน่วยงานยังไม่ได้ทำนะครับ เราเรียกว่าพจนานุกรมสมรรถนะ
อืม น่าสนใจค่ะ
นะครับ เราจะเห็นใช่ไหมครับ มีพจนานุกรมเรื่องอื่นๆนะคราวนี้พจนานุกรมสมรรถนะ
ค่ะ
เช่นเรามีสมรรถนะเรื่อง เอ่อ การคิดริเริ่มสร้างสรรค์ หรือยุคปัจจุบันเราก็เรียกว่า
อืม
Thailand สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะเน้นเรื่องนวัตกรรม
ค่ะ นนวัตกรรมค่ะ
เพราะฉะนั้นนวัตกรรมเนี่ยทำยังไงให้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เขาเรียกการคิดเชิงนวัตกรรม
อืม
คราวนี้เราก็ใส่เลยครับ สมรรถนะนะก็คือเรื่องนวัตกรรม
ค่ะ
นี้นวัตกรรมพจนานุกรมก็คือถ้าใครมีนวัตกรรมคิดใหม่ๆดีๆเป็นต้นแบบได้เราเรียกว่าระดับห้า
โอ
นะ
้
ถ้าระดับพอรู้เนี่ยรู้ว่านวัตกรรมคืออะไรระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพจนานุกรมสมรรถนะเราจะแยกไว้นะครับ มีห้าระดับ
มี ห้า ระดับด้วยกัน
สมมุติว่าเราบอกว่าเรื่อง อ่า การคิดเชิงนวัตกรรม
ค่ะ
ระดับหนึ่งก็พอรู้ฮะเขาเรียกเบสิก
อืม
ระดับสองเราก็เรียกว่า doing พอทำได้
ค่ะ
นะระดับสามก็ developing นะครับ พัฒนาให้ดีขึ้น
ค่ะ
ระดับสี่ advanced ระดับ ห้า ก็คือระดับ Expert
อืมสูงสุดเลย
เพราะฉะนั้นนวัตกรรมเนี่ยตกลงมีอะไรใหม่ๆไหมน้องนะครับ เรื่องเหล่านี้เหมือนเดิมแต่เหมือนเดิมแกอยู่ระดับหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
นะฮะ เออผมปรับปรุงงานฮะงานให้ดีขึ้น
ค่ะ อืม
สมมติเราทำงานเรื่องประชาสัมพันธ์เนี่ยเราปรับปรุงการประชาสัมพันธ์นะทำกระบวนการให้สั้นลงกระบวนการใหม่ๆนะครับ
ค่ะ สั้นลง ค่ะ
มีการปรับโบชัวรูปแบบอะไรเงี้ยอันนี้เราก็บอกเออืถ้าอย่างนี้เนี่ยเราก็ถือว่าระดับสองอะ
อ ม
doing
มีการพัฒนาขึ้นปรับปรุงขึ้น
อ่ามีการพัฒนาขึ้นทำได้
ค่ะ
developing สาม นะครับ
ค่ะ
ปีที่แล้วเราทำปีนี้เราปรับ
อื
โบชัวเปลี่ยนดีไซน์
ม ค่ะ
เปลี่ยนนะครับ รูปแบบผังรายการอะไรพวกนี้นะครับเราก็เปลี่ยนคราวนี้ถ้าไปคิดในเชิงบัญชีก็ไปปรับระบบบัญชี
ค่ะ อ๋อ
นะอันนี้เขาเรียกว่า เป็นเรื่องของนวัตกรรมนะครับเพราะนั้นเราจะใช้คำว่าพจนานุกรมสมรรถนะ
ค่ะ
ก็แปลว่าหนึ่งสมรรถนะจะมีทั้งหมดเนี่ยห้าระดับ แล้วเวลาเราจะพัฒนาก็แปลว่า
อืม
ถ้าคนคนนี้อยู่ระดับสองเนี่ยถ้าเป็นมืออาชีพมันต้องไม่สี่ก็ห้า
ค่ะ
นะครับ เพราะนั้นใครก็ตามที่ต่ำกว่าค่าความคาดหวังนะครับ ต่ำกว่าสี่อันนี้ต้องมาอบรม
อืม ต้องมาอบรมพัฒนาขึ้น
มาพัฒนา เราก็เสนอว่าสูตรที่เราจะต้องฝึกอบรมนะครับ เราใช้คำว่าพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สู่มืออาชีพและวิถีใหม่
ค่ะ
ในตำราเนี่ยใส่ไว้เลยนะครับ เราค้นพบว่าเป็น Triple Five Model
อา น่าสนใจค่ะ
Triple Five Model แปลว่าถ้าจะพัฒนาให้มีสมรรถนะเนี่ยนะครับ จะต้องมีการเรียนรู้อย่างมีความสุข เรียนรู้แบบมีส่วนร่วม
ค่ะ
เรียนรู้เพื่อพัฒนากระบวนการคิด แล้วก็เรียนรู้เพื่อพัฒนาสุนทรียภาพสหนิสัยเน้นศิลปะดนตรีกีฬา
ค่ะ
เรียนรู้เพื่อพัฒนาสุนทรียภาพและสหนิสัย เน้นการฝึกฝนกายวาจาใจ อันนี้แค่เฉพาะ
อื ม
ห้า ห้าทฤษฎีใหม่นะครับ
ค่ะ
เรายังมี ห้า หลักการใหม่ และก็ ห้า ขั้นตอนใหม่
อืม เรามีขั้นตอนหลายขั้นตอนนะคะ ใครที่ได้ตำราเล่มนี้ไปเนี่ย สามารถนำไปอ่านแล้วศึกษา แล้วก็สามารถไปปฏิบัติได้ด้วย
ใช่ครับใช่เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นตำราในเชิงของคุกบุ๊กหรือเป็นคู่มือในการที่จะไปปรุงสำเร็จรูปได้เลย
ค่ะ ค่ะเป็นสำเร็จรูปแล้วก็นำไปอ่านหรือไปเผยแพร่ให้กับผู้อื่นได้ด้วยอีกเช่นกันนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ แล้วยิ่งปัจจุบันนี้นะคะ นวัตกรรมเป็นสิ่งที่หน่วยงานทุกหน่วยงานต้องมีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงเพื่อให้อยู่รอดและก็ยั่งยืนด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เติมในส่วนที่เป็นวิถีใหม่นะครับคราวนี้ถ้าวัดนวัตกรรมเนี่ยหัวใจสำคัญก็คือเรื่อง leadership ภาวะผู้นำนั้นภาวะผู้นำต้องเป็น
ค่ะ
role model
อืม
คือเราจะเห็นผู้นำไม่เคยคิดอะไรใหม่ๆเลยอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะให้ลูกน้องสร้างนวัตกรรมได้อย่างไร แล้วก็บอกว่าเรื่องของ leadership development อันนี้ต้องพัฒนา
ค่ะ
อีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของ team building
อืมทีมงาน
ก็คือการสร้างทีมนะครับคราวนี้สร้างทีมเนี่ยในวงจรหนึ่งเนี่ยเราก็เรียกว่า
ค่ะ
P D C A แล้วก็ I
อ อืม
นะเขาเรียก P ก็ plan นะครับ
ค่ะ
D ก็ do C ก็ check A ก็ act แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ innovate หรือ innovation
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในกระบวนการของทีมเนี่ยแปลว่าทีมเนี่ยจะต้องมีการทำงานให้ประสบความสำเร็จ และสำคัญอย่างยิ่งก็คือต้องสร้างนวัตกรรมใหม่
ค่ะ นวัตกรรมใหม่ก็ต้องมีการทำอยู่ตลอดอยู่แล้ว แต่สิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เกิดการมีนวัตกรรมใหม่ๆในองค์กรขึ้นเนี่ย ก็คือผู้บริหารใช่ไหมคะอาจารย์กับผู้นำ
ใช่ครับใช่
ทำไมผู้นำถึงมีส่วนสำคัญในการที่จะคอยช่วยเหลือแล้วก็สร้างองค์กรให้มีความก้าวหน้าและยั่งยืนนะคะอาจารย์
คราวนี้ในส่วนของผู้นำนะครับ เรื่องของผู้นำเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยความสำเร็จอยู่ที่ผู้นำที่เราเรียกว่าถ้าได้ผู้นำดีประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้นำเนี่ยสมรรถนะหนึ่งในนั้นเลยจะต้องเป็น innovator นะเป็นเรื่องนักนวัตกรรม
อืม ค่ะ
นวัตกรรมเนี่ยผู้นำเนี่ยจะต้องมีความคิดหนึ่งก็คือความคิดริเริ่ม สอง ความคิดสร้างสรรค์
ค่ะ
สาม ความคิดนวัตกรรม
อื
นะครับ
ม
พอคิดในส่วนนี้แล้วก็จะกลายเป็นต้นแบบนะครับที่เขาเรียกเป็น role model นี่แหละ
ค่ะ
นะเป็นต้นแบบสำหรับน้องๆหรือในทีมงาน
อืม
นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะเริ่มเรื่องนวัตกรรมเนี่ยให้พัฒนาผู้นำซะก่อน
ค่ะ
นะครับ และหลังจากนั้นก็คือพัฒนาทีมงานนะครับ ซึ่งในกระบวนการในวิถีใหม่การบริหารยุทธศาสตร์ สู่ความได้เปรียบในการแข่งขันอย่างยั่งยืนเราเสนอไว้ครบถ้วนนะครับ
ค่ะ
และสุดท้ายเนี่ยเราจะมีเรื่องของการติดตามและประเมินผลโครงการ
อ๋อ มีการประเมินด้วย
นะครับว่าเครื่องมือในการติดตาม เช่นเราบอกว่าเรื่องอบรมให้คนมีสมรรถนะเราจะประเมินผลโครงการอย่างไรนะครับ แล้วก็มีสูตรสำเร็จให้
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
การประเมินก็ยังเป็นถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่ต้องมีการประเมินทุกขั้นตอนนะคะเพื่อที่จะดูประสิทธิภาพของงานที่เกิดขึ้นด้วย
ถูกครับ ใช่ครับใช่เพราะฉะนั้นในในองค์ประกอบของวิถีใหม่เนี่ยเราก็เน้นเรื่องของการติดตามและประเมินโครงการ
ค่ะ ค่ะ
และหัวใจที่สำคัญที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับในบทสุดท้ายเนี่ยก็คือกรณีศึกษา
อืม ค่ะ
หรืออาจจะเรียกว่ากรณี best practice
ค่ะ
นะที่เราได้ไปทำการวิจัยนะครับจะมี สี่เคสด้วยกัน
อืม ค่ะ
เคสที่หนึ่งกำลังฮิตๆกันเนี่ยเราเรียกว่าพวกบูรณาการได้ยินไหมครับ จังหวัดบูรณาการผู้ว่า ซี อี โอ อย่างเงี้ยเราทำแผนยุทธศาสตร์นะครับของจังหวัดสกลนครนะครับเป็นต้นแบบ
ค่ะ อื
อีกประการหนึ่งเราก็เรียกคลัสเตอร์หรือกลุ่มจังหวัด
ม ค่ะ
นะเราเรียกว่ากลุ่มจังหวัดสนุก
ค่ะ
นะบางท่านอาจจะไม่รู้ว่าจังหวัดอะไร สนุกก็สกลนคร นครพนม และก็มุกดาหาร
ค่ะ
ที่เขาเรียกเป็นคลัสเตอร์นี่เราก็ทำแผนยุทธศาสตร์การพัฒนากลุ่มจังหวัด สี่ ปีนะครับ ซึ่งในปัจจุบันรัฐบาลกำลังให้ความสนใจนะครับ
อืม
บริหารในเชิงของคลัสเตอร์ และก็บริหารจังหวัดเพื่อการพัฒนาอย่างบูรณาการ อันนี้เป็นสองเคสแล้ว
ค่ะ สองเคสแล้วค่ะ
เคสที่สามนี่จะเป็นของเอ่อแผนยุทธศาสตร์ของสำนัก งานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขาเรียกแผนยุทธศาสตร์
อืม
สี่ ปีนะครับ
ค่ะ
และอีกเคสหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของเงินทุนหมุนเวียนของกรมทางหลวง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครสนใจและอยากจะทำแผนนะครับ ถือว่าเป็นคู่มือได้เลยนะครับ
ค่ะ
เราจะมีองค์ประกอบหรือ template เจ็ด ข้อนะครับ ตั้งแต่ SWOT Analysis
อื
ไปจนกระทั่งถึง
ม
Strategy Map นะครับ ที่เขาเรียกแผนที่ยุทธศาสตร์
ค่ะ
นะสามารถดูที่เขาเรียกดูเป็นคู่มือนะครับ และเสร็จแล้วก็ดูได้ทั้งกระบวนการดูได้ทั้งเนื้อหา
ค่ะ
และเสร็จเรียบร้อยสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในหน่วยงานได้
ค่ะ โอ้ วันนี้เราก็คุยกันเสียเพลินเลยนะคะ เกี่ยวกับสาระและความรู้ของตำราเล่มนี้นะคะ แต่สุดท้ายอยากให้อาจารย์ช่วยฝากเชิญชวนผู้ที่สนใจหรืออยากฝากอะไรถึงผู้ที่อยากได้หนังสือเล่มนี้หน่อยค่ะ
ครับ ตอนนี้ทั้งองค์การภาครัฐและก็ภาคธุรกิจเอกชนนะครับ ต้องให้ความสนใจนะครับ ถ้าเล่มนี้เนี่ยท่านจะทันสมัยนะครับ เนื่องจากรัฐบาลประกาศยุทธศาสตร์การพัฒนาชาตินะครับ ใน ยี่สิบ ปีนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ถ้าเราเตรียมพร้อมในหน่วยงานนะครับ บริหารยุทธศาสตร์สู่ความได้เปรียบในการแข่งขันอย่างยั่งยืน และสำคัญอย่างยิ่งก็คือวิถีใหม่นะครับ ไปสู่ความสำเร็จครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้รับข้อมูลสาระกันพอสมควรเลยค่ะ และท่านผู้ชมท่านใดนะคะสนใจตำราเล่มนี้นะคะและตำราเล่มอื่นๆก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสน่ห์จุ้ยโตที่ให้เกียรติกับรายการของเราอย่างมากนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
วุฒิเราก็เท่านี้ จะไปต่อยังไงดีนะ เอ้า เรียนมสธอ่ะ ไม่รู้จะมีเพื่อนไหมอ่ะ เฮ้ย อย่าคิดว่ามีแต่เรียนผ่านจอ เขามีอาจารย์มาสอนเสริมด้วย เอ้าอาจารย์สวัสดีครับ จบยากไหมเนี่ย เรียนทีละน้อย เรียนบ่อยๆอ่ะ เรียนแล้วเอาไปใช้ได้จริง
<laughs> อย่าคิดกลัว แค่คิดไกลให้ตัวคุณเองดีกว่า มสธ ที่ไหน เวลาใด ใครก็เรียนได้